ดูเลยนะครับของเก่าโบราณ นะครับ หลวงปู่ทวดเก่าๆ ปู่ทวดเก่าๆนะครับปู่ทวดเก่าๆ ข้างหลังไส้อิ๋วนะครับไส้อิ๋ว นะครับมีไส้อิ๋วนะครับ เนี่ยไส้อิ๋ว ไส้อิ๋วนะครับ สุดยอดนะครับสำริดหนัก ไส้อิ๋ว สังกระจาย นี่ก็สำริดนะครับสำริด นี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ปี 2499 นะครับ ปี 2499 นะครับ ปี 2499 นะครับ รูปหล่อ องค์พระบูชานะครับ หลวงพ่อเต่าอยู่ข้างในนะครับชินราช25 ศตวรรษ นะครับ25 ศตวรรษนะครับ หลวงพ่อเต่าข้างใน นะครับหลวงพ่อไอ้นี่หลวงพ่อนั่นนะครับหลวงพ่อ หลวงปู่ดู วัดสแกนะครับปี 19นะครับ ปู่ดูวัดสแกปี 19นะครับนี่ นะครับ เนี่ย ปี 19นะครับนี่ปี 19นี่ปี 05นะครับ ปี 05นะครับปู่ทวด 05นะครับ ปู่ทวด 05นะครับ สุดยอดนะครับ พระเก่าๆนะครับปู่ทวด 05นี่ประหลัดขิกนะครับประหลัดขิก นี่ประหลัดขิก องค์นี้ประหลัดขิกโบราณนะครับ นี่ประหลัดขิกมีนมมี เท้าอะไรก็แล้วแต่นี่ดูเลยครับนี่ประหลัดขิกประหลัดขิกใหญ่นะครับ ประหลัดขิกใหญ่ เป็นเนื้อดินโบราณนะครับเป็นเนื้อดินโบราณ นี่ก็พระพุทธรูป นี่ก็ พระประจำวันเกิดนะครับ ประจำวันเกิดลูกเกิดบ้าง นะครับ วันศุกร์วันพุธนะครับ วันศุกร์ นะครับไส้อิ๋วอยู่ข้างหลังนะครับไส้อิ๋ว พระธาตุนาดูนอยู่ที่นี่นะครับ นี่ พระธาตุนาดูนนะครับนี่นาดูนนาดูนนะครับนี่นาดูนสองหน้าเลยนะครับ พระธาตุนาดูนสองหน้า นะครับ นี่ สองหน้า นะครับ ดูก่อนนะครับ พระเก่าๆเป็นกุมารทองเก่าๆนะครับ ถือกงจักรนะครับ นี่ก็กวักมือเลือกนะครับ นี่ก็ลิงนะครับลิงมีลิง นะครับ มีลิงด้วยนะครับลิงสามตัวนี้ เป็นลิงที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ลิงนี่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เป็นลิงนะครับเป็นลิง นี่ก็กุมารนะครับ กุมารกอดกันนะครับ สองหน้าหันหน้าไปคนละทิศละทางกันแต่กอดกันนะครับรักกันกอดกันกุมาร นะครับ นี่เป็นปางนะครับ เป็นปาง ปางห้ามญาตินะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูสิครับ ของเก่าๆโบราณ นะครับ นี่พระประจำวันพุธ นะครับ ไอ้นี้สวรีมาจาก เวียงจันทน์นะครับ ผมไปเวียงจันทน์ผมเช่ามาจากเวียงจันทน์นะครับ เนี่ยดูดินเขาสิครับ เวียงจันทน์นะครับ ของเก่าโบราณแท้ๆเลยนะครับ ผมไปเวียงจันทน์ ผมสมัยก่อนผมไปทัศนศึกษา อบต.นะครับ ได้มาหลายองค์อยู่แต่ เขางัดบ้านขึ้นบ้านเขาได้ไปหลาย พออยู่หิ้งก็มีเยอะอยู่ นะครับ มีพระองค์ใหญ่เป็นร้อยนะครับแต่หมด พอไปทำมาค้าขายกรุงเทพ ลูกอยู่บ้าน คนขึ้นบ้าน เขา งัดบ้านเอาไปหมดนะครับ ทีนี้มาเก็บไว้ในตู้เล็กๆนี่ครับเป็นตู้เหล็ก ตู้เหล็กนะครับ ที่นี่มีตู้เหล็ก ตู้เหล็กมีกุญแจมีอะไรมันก็เลยเอาไม่ได้นะครับ ยกไม่ไหว พระมันเยอะยกไม่ไหว นะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ขอบคุณครับ